สวัสดีค่ะพบกับผักกาดอีกแล้ววันนี้นะคะ จะก็เป็นวันที่อยู่บ้านครบ2 เดือนแล้ว เราก็จะพาไปชมสวนดูต้นไม้ที่ปลูกไว้ก็ถ้านับจากคลิปที่แล้วก็ประมาณ1 เดือนพอดีที่ปลูกต้นไม้ไว้ไปดูพัฒนาการของมันกันเลยค่ะ
มาค่ะ มาเริ่มที่จุดแรกของเราก็คือแผงต้นตำลึงนะคะ จะเห็นได้ว่ามันโตไวมากเลย จากคลิปที่แล้วคือมันยังต้นเล็กๆอยู่เลย แบบเพิ่งลงดิน เลยค่ะ ตอนนี้ก็มีนี่ดาวเรืองที่เพาะในกระบะเขาที่แล้วนะคะ ตอนนี้โตไวมาก อันนี้ก็จะเป็นทานตะวันกับบานชื่นนะคะ เอามาลงกระถางใหญ่แล้วเพื่อให้มันโตได้อีก ก็จะเป็นผักพวก ขึ้นช่าย แล้วก็มีดาวเรือง บานชื่น แล้วก็บานไม่รู้โรยนะคะ ก็มีผักที่ยังไม่โตอีกหลายต้นเลย ส่วนมากก็จะเป็นดอกไม้ เพราะว่ามันปลูกง่าย ก็อีกไม่นานคงเห็นดอกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นต้นปลังแดงนะคะ สรรพคุณมันเยอะมาก ก็ลองไปหาปลูกกันดู อันนี้ก็เป็นตำลึง พ่อก็เอาจักรยานมาครีเอทนะคะ ให้มันเลื้อย อันนี้เพื่อนใหม่เราน้องมะลินะคะ ซึ่งไปซื้อมาจากร้านต้นไม้ อันนี้ชอบมากเลยดอกยี่โถ แต่ว่ามันมีพิษค่อนข้างแรงพยายามเอาไปกินนะคะ อันนี้ก็เป็นโหระพา นี่ก็จะเป็นต้นมอน ออกลูกดกเต็มเลย เดี๋ยวเราจะทำการเด็ดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ลูกดำๆก็จะหวาน อันนี้ก็ยังไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ละค่ะ เพราะมันยังดำไม่พอ นี่ค่ะ ต้องดำแบบสนิทเลย นี่ค่ะ ไฮไลท์ของเราวันนี้ แตงกวานะคะ อุ้ยตอนนั้นยังต้นจิ๋วๆเลย ตอนนี้คือแบบโตมาก คือออกดอกแล้วอ่ะ จะกินลูกได้แล้วอ่ะ อีกไม่นานอ่ะ นี่ค่ะ ดอก นี่น่ารัก เหมือนต้นที่โตไวมากเลย คือเพาะมาจากเมล็ดมันเลยอ่ะ คือแบบ นี่ค่ะ น้องมันญี่ปุ่นของเรา อันนี้ก็จะเป็นต้นกาสะลองค่ะ หรือเรียกกันว่าดอกปีบ มัน แพร่กระจายกันทางรากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโหระพา ก็นี่ค่ะ ต้นกาสะลองที่มันแบบผุดๆขึ้นมา ใครสนใจก็ มาเอาได้นะคะ มีหลายต้นมากเลย อันนี้คนตัดต้นไม้บอกไว้ นี่ค่ะ มาอีกฝั่งหนึ่ง ก็ เป็นมุมเดิมๆก็อาจจะโล่งขึ้นมาหน่อย เพราะว่าต้นสาระเราไปแล้วค่ะ เพราะมันเป็นต้นไม้ยืนต้นที่ค่อนข้างใหญ่ เดี๋ยวมันจะทำให้บ้านพัง เราก็เลยต้องตัดมันไปก่อน เสียดายเหมือนกันเนาะ มันใหญ่มากเลย โอเค ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ค่ะ เรามาทักทายเพื่อนใหม่กันหน่อยค่ะ วันนี้น้องทองดีไม่มา นี่ค่ะ น้องคางคกน้อย อยากตั้งชื่อมันว่าอะไรกันดีคะ มันมาทุกวันเลย นี่ค่ะเขามีเกาะส่วนตัวด้วย น้องน่ารักนะ มาเรามาแวะดูแม่ทอดไก่แป๊บหนึ่ง บอกเลยว่าไก่แม่อร่อยมาก
ยังไงก็บ้างคะกับการชมสวนใน EP 2 ก็จะเห็นการพัฒนาของต้นไม้โตไปไวมาก โดยเฉพาะแตงกวาซึ่งจะออกลูกแล้ว วันนี้นะคะ เจ้าแมวทองดีไม่ยอมมาค่ะ เราก็อยู่กับน้องคางคกตัวน้อยของเรา เป็น เพื่อนใหม่ของบ้านนี้ ซึ่ง บ่อนี้เป็นบ่อของเขาเลย วันนี้นะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe น้องผักกาดด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย